New Norm Mission รู้ทันชีวิตใหม่ รู้ไวชีวิตเปลี่ยน รู้แล้วใช่ไหมครับว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องของการหามาตรฐานในการป้องกัน ซึ่งเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล ได้มีการพัฒนาโครงการปัญญาประดิษฐ์ ตรวจคัดกรองวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก โรคปอดติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากทีเซลครับ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือทีเซลผลักดันและสนับสนุนโครงการปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาโดยเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร ซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้ย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธี โดยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์สามารถตรวจคัดกรอง วิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ทรวงอกโรคปอดอักเสบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างแม่นยำ
ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เอ็กซเรย์ตัวนี้เมื่อคุณเอ็กซเรย์เสร็จภาพจะขึ้นไป แล้วก็อยู่ตรงจุดนั้นกลับมา แล้วได้รวดเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น เราก็จะสามารถตอบโจทย์ว่าเราเจอคัดกรองคนไข้ที่เป็นโควิด สิบเก้า ได้เร็ว เร็วเสร็จเร่งรัดเมื่อไหร่ยุติได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะรักษาเขาได้ค่อนข้างรวดเร็ว
การทำงานของปัญญาประดิษฐ์สามารถคัดกรองผู้ป่วยรวดเร็ว วิเคราะห์คัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ได้แม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการวิเคราะห์โดย เอ ไอ ไม่แตกต่างกันกับผลการวินิจฉัยของนักรังสีแพทย์ คัดกรองกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และยังสามารถวินิจฉัยโรคปอดอักเสบจากสาเหตุอื่นๆได้อีกด้วย อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า คือ Face Shield ที่ป้องกันสารคัดหลั่งได้เป็นอย่างดี เพราะสารคัดหลั่งที่ออกมาจากผู้ติดเชื้อพุ่งเป็นแนวโค้งในรูปแบบละอองฝอย และตกลงพื้นในระยะไม่เกิน สอง เมตร Face Shield ประกอบด้วยโครงคาดศีรษะทำจากพลาสติก สายรัดศีรษะ แผ่นรองหน้าผาก และแผ่นพลาสติก anti-fog เพื่อป้องกันบริเวณใบหน้าสำหรับแพทย์พยาบาลที่ทำงานใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทีเซลเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า Make every life better.